ทุกทุกท่าน ด้วยเลยนะครับและวันนี้เรามาอยู่ในเกม คอม Infinity อีกแล้วนะครับ ให้เรา ผมมีเพื่อน และเป็นพี่น้องผมเป็นสนิทเลยครับ ก็กับผมในช่องของผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี่ครับ นี่พี่ลินี่พี่จูเนียร์นะครับ นี่คือพี่ลิตเติ้ลนะ ส่วน โอ้ ไอ้ตำนี่หว่า ไอ้ตำ นะครับ ก็ไปเริ่มกันสู้กันเลย เอาละครับ ไปแล้วครับ ขอให้ทีมเราชนะขอให้ทีมเราชนะ โอ้โหนี่กดทีมกากนี่นะ ช่างมันเถอะครับ ข้างหน้ายังมี เอาแล้ววะ โอ้โหสุดยอดครับทีมนี้ เราต้องเอาชนะแก ให้จนได้ ยิงทีมเจ๋งๆสิ โอ้โหกระเด็นมานี่เลยนะครับเนี่ย <coughs> สุดยอดครับเนี่ย โอ้โห ลำแสงนี้ โอ้แม่งเหลือแค่กูคนเดียวเหรอ double ไม่ double kill อ่ะ แพ้แน่นอนครับ อือ กันนะครับคุณผู้ชม ทีมวันนี้ทีมเราแพ้ครับ ก็ใจมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรยังมีโอกาสอีกครั้ง แต่ยังดีนะเนี่ย เพื่อนเจ๋งๆ โอ้ ลุยสิ อ่าด่านนี้ หากันยากนี่หว่า ตัวเป็นตัว เออ นี่ไหม ก็ยังดีแม่งเกิดมาตรงนี้ เว้ย อ่า ตายโอ้โห อ้าวสงครามไหมครับสงครามครั้งนี้มันคงไม่จบง่ายๆหรอก โอ้เป็นกากเลยดิ ก็ สี ผมก็อยู่หน้า sniper เต็มๆเลยว่ะ ผมว่ามาเกิด ไม่นะ ฉันตายเพราะ sniper เหรอ?